เบิ่งสองทาง พัดไปเมืองอุดรเขาบอกว่า
ตัวไหนล่ะแม่วันนี้
รถเท่าว่าแต่
98
ลงหูดิ
98นี่ดิ
98
ยังเหมือนตัวนี้298อันนั้น89เอาเหมือนรถนั่น
98 0
อันนี้มื้อเช้านี่เด้อ
อ๋อมีแต่98วันนี้
อันเหลืออยู่3ใบทั้งหมดเอาเหมือนรถนี่
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ครับผม
98นั่นแหละ
ปูนมาบอกโชคครับลูกเลขตัวเดียวกันครับ
98
รถสองคันเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อ
98
98
89เล่าแล้ว
คันหนึ่ง49 489ครับอีกคันหนึ่ง
นั่นก็บ่มีแล้ว
98
คันไหนถอยเอาคันนั้นคันอยู่ซื่อๆอย่าเอา
นั่งกับบ่ทัน
ตั้งเอา89
ได้ยินแต่เสียงเมื่อกี้นี่
89แล้วนี่เอาคันที่ถอย
เหมือนแล้วครับผมใบละ100ครับผม
โอ้โทษนะ
นี่ดินี่ดิ800หรือสิแม่สิเอา00ก็มี
อันนี้คันนี้มัน
หลากมันมากกว่า
คันนี้เขาเจ้ามา
ฮะ
เอาท้ายเอาโอ้ตาย
ก่อนกลับเพิ่นให้โชคด้วยนี่รถสองคันเลขตัวเดียวกันนะ98 89
หาปูแล้ว
อะไรพอดีเลย
ออกมา
เอาหมดก้อนนี่ก็มาจอดไว้มันแต่ดังขึ้นมันออกยี่หลี รถ
เห็นบ่ยังออก
โอ้รถใหม่ๆอยู่ไหม
มันสิออก98หั่น
เอ้ย89 98นี่แหละตัวเดียวกัน